เอาละครับต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม
โอเคครับก็สวัสดีชาว crAzyPK กันด้วยนะฮะ
เอาละครับวันนี้ก็มาอยู่ผม
วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนะครับ เราไปกันเลยดีกว่า
เคซี่
พูดมากเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีนะฮะ เราไม่ควรเสียเวลานะฮะ ไป
ครับสวัสดีครับ
คลิปนี้
อยู่กับ GZ Gamer นะฮะGZ
ทุก
Gamer ด้วยมาดูไลฟ์เฉยๆกูลืม
บอกเอสแคทเอ่ย
โทษได้ปะล่ะกูขอโทษได้ปะล่ะ
ดิสเกมเมอร์นะฮะเราอยู่กับเขานะฮะ
โอ้ยเหี้ยครับประจำตัวมึง
ครับผม
แล้วก็เราเตรียมพร้อมจะปิดไมค์เขาได้ทุกเมื่อเลยฮะ
โอเคนะฮะป่ากูไปแล้วครับผมนะกายโลมิง
โอ้โห
จัดมา
ฮะ
โลม
โรมมิ่งเลยเหรอเพื่อน
ใช่เพื่อนมึงต้องโลมแล้วแหละเพื่อน
เอาโรมแบบไหน เอาโรมแบบไหน
โลมดีๆอ่ะ
มาฮะโอ้โหคุณcrAzyPK เขาโชว์ skin อีกแล้วนะโอ้โห
ไอ้นี่ถ้ากูกดปิดไมค์ไอ้ก๊อตจะเป็นไงวะ
มึงกดเตะเลยก็ได้
มึงก็ไม่ดี แค่นั้นแหละ
ฮะ
กดเตะเลย
มึงก็จะไม่ได้ยินแค่นั้น
กดเตะกดแบนกดอะไรก็ได้
กดคอมึง
ถ้างั้นมึงเปลี่ยนยศให้กู
เฮ้ย ยศ best friend ทำได้ทุกอย่างแล้วนะเว้ย
มันก็ทำได้เหมือนกันแหละ
เบสเฟนแม่งมีความสามารถเยอะกว่าแอดมินอีกนะเว้ย
อืม ไม่รู้มึงเอา best friend ไว้ข้างล่างเอ้ยมึงเอา best friend ไว้บนแอดมินมันก็ไม่แปลกหรอก
ใช่กูเอา best friend บนแอดมินแล้วมึงดู
ไม่ฉะนั้น
แอด
สิคำสั่
มินเดี๋ยว
งที่กูทำได้เด็ คำสั่งที่ best friend ทำได้
แอดมินมึงไม่เน็ตไม่เสร็จยังไม่ได้เลยเฮีย
ได้เจอแวนว่ะ
7K มีคอมว่ะ
เยดเค
โอเคครับ เราก็ลงมาใน map กันแล้วนะครับ แต่
ช่องกูไอสัตว์
ผมมีตำแหน่ง support ครับ
ช่องกู
เมื่
ฮะ
อ crAzyPK โดนยึดช่องนะ
ช่องกู ใช่ครับผมนะก็คลิปนี้นะกูเกือบจะโดนยึดช่องแล้วนะแล้วก็ขอบอกอีกสักนิดนึงนะฮะคุณไม่ใช่คุณ ไอโจนเหนือตะวันออกเนี่ยฮะไม่ใช่คุณก๊อตนะฮะ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่จริงๆ บอกจริงๆเลยนะฮะ
จริงๆนะผมนะ
ผมไม่ได้เล่น
ที่ทำเสียง
จริง
ด้วยเนี่ย
สูงไม่ใช่ฮะ
ๆจริงๆจริงๆเลยนะฮะ
ผมเจ็บคอฮะ มันเลยเสียงมันเลยจะไปสูงตลอดเวลานะฮะ ไปครับ ไปครับมาหลอด
แต่มันก็ไม่ใช่คุณ
ไปครับ
ผมไม่ได้เล่น RoV
ก๊อตจริงๆนะฮะ
มาดิครับ มาดิครับ อะไรอ่ะครับ ทำได้แค่นี้ไปเป็นเด็กน้อยไป
ไม่ใช่คุณ
มา
ไปเตะ
ก๊อตนะฮะ
ล้อมจะฆ่าทุกคน
บอลแถวบ้านไป
เป็นเพื่อนนะฮะเป็นเพื่อน
ทางนี้ ดี ไอ้รีบตายแล้วนะ
ไอ้กูจะตายเนี่ย
ไม่มี skill ช่วยนะ ไม่มีใบอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ตายหรอกกูโหด
มีใบช่วยอ่ะ ก็ได้อยู่
กูเก่ง
แล้ว กูโซนให้มึงอยู่
กูเก่ง
ไอ้กายโลมเหรอวะ
ใช่กายโลมเลย
เออ
เอเค
เดี๋ยว
สกิลโลมไอ้เหี้ยฮุกว่าวทั้งสองตัวแต่
กูเก่งวะแม่งตรงนี้เลยฮะ
ถ้ามึงบอกว่ากูฮุกว่าวสองตัวแล้วมึงลองมาเล่นดูไหมไอ้เหี้ยตัวละครแม่งมีตั้งเยอะตัวกิ้งหลบก็มีเยอะบางตัวแม่งดึงมาก็ไม่คุ้มเลยไอ้เหี้ย
อืม โหแต่มึงก็ยังจะกดดึงไอ้
เขาเรียกว่าการดึงสุ่ม
กูดึงมาเพื่อให้ลีฟฆ่าเว้ย
แต่กูไม่ได้ฆ่าไว้เมื่อกี้นี้
คือกูเห็นคิวไอลีฟมากกว่าเห็นคิวกูเว้ย
มันก็แน่อยู่แล้วเปล่าวะ
เอาแล้วกูดึงเหี้ยอะไรเนี่ย
ปกติไม่เหี้ย
เฮ้ยก็เดี๋ยวกูจะเล่นสเต็ปนาคอสโลไม่ดูเว้ย
อ่า
ยิงไปเพื่อน
เฮ้ยแต่ไม่ใช่เกมนี้
ว่ามึงยิงได้มึงยิงไป
มานากูจะหมดแล้วเว้ย
มาแล้ว แต่ทำไมกูเห็นแก๊กโลมะ
ไม่ใช่เกมนี้กูก็บอกอยู่เนี่ยไม่ใช่เกมนี้
ก็กูนี่แหละแก๊กโลม
<laughs>
เฮ้ยอย่ามาตีกู
<laughs> แล้วมึงจะให้มันมาตีกูหรือไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอาละครับก็ตอนนี้นะคิวเลนกูก็สั่งโจมตีสั่งถอยสั่งถอยนะจังหวะนี้
โอ้รองเท้าแม่งก็เดินช้าเหลือเกิน เอา
สรุปมึงจะให้ถอยหรือมึงจะให้โจมตีเนี่ยไอ้ที่หมาย
ตกลงเอายังไงกันแน่ชีวิต
เอาละครับผมนะเขาจะให้ทำยังไงเขาวิ่งมาแล้วแล้วเขาตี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 แล้วเขาวิ่งออกมาจังหวะนี้เฮ้ยทำไงต่อเฮ้ยทำไงต่อเขาโดนลัดครับผมอ้าวไม่ได้นี่หว่า
โอ้ย เอาจังหวะนี้ ตีแล้วตีแล้ว สับแล้วสับ เอา
อ่ะเรียบร้อยฮะแก๊กตาย
อ้าวแก๊กกูตาย
เฮดเคถือว่ากูทำหน้าที่คุ้มแล้วเว้ย หน้าที่ชีวิตของโรมนะก็คือยืนให้เพื่อนนะยืนให้เพื่อนโซนให้เพื่อนแล้วก็ตายแทนเพื่อนนะฮะ
แล้วก็แจกให้เพื่อนนะฮะ
นั่นไง
เมื่อกี้ทำไมกูเดินไม่ได้วะ
ไม่โรมไม่ต้องแจกเลย กูไม่เคยได้โรมแจก
ไอ้เคียคีล่ามา
ลิฟ
คีล่ามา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 
ลิฟ เป็นโลเกตได้ไงไอ้โลกิต
คีล่า
เฮ้ยไอ้แม่
มึงดึงเคียใกล้แค่นั้นยังดึงไม่โดนเลย หรือมึงจะดึงคีล่า
เฮ้ย
อ่ะเรียบร้อยโดนตันนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยเมื่อกี้
เมื่อกี้
จับได้สองตัวเลย
ดูดสวยเอ้าคิวเล่นไปตายกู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 ตาย
แต่ไอ้เหี้ยตายหมดตายหมด
ไม่ตาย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  เออนั่นแหละสวย
รอดหรอ
ฮุกไม่ได้
คิวเลนอ้าวเฮียแล้วมึงฮุกเฮียอะไรฮุกคีปมาทำไมเนี่ย
ฮุกไม่ได้เฮีย
ไอ้เหี้ยหุกว่าวไอ้สัส
ฮุกคีปไอ้เฮียไม่ได้ฮุกว่ามันฮุกคีป เอาละจังหวะนี้นะฮะมานาคนหนึ่งก็มา
ไอ้เฮียจะฮุก
ไอ้มันก็ว่าว
นาก็หมดนะอีกคนหนึ่งเลือดก็หมดนะฮะจังหวะนี้
ฮุกว่าวไม่เท่าไหร่เว้ยแต่ตายแต่ไอ้เรื่องแบบไอ้เนี่ย
ตายแต่
ตายแตน
ตาย เอ้ยอย่าล้อคำพูดดิอย่างนี้แม่งไม่เพราะพูดไม่เพราะไอ้เหี้ย
ตายแตน
ไม่คุ้มอ่ะมีคลิป
ก็ตีคลิปก่อนดิ
แล้วแม่งรู้สึกว่าไม่ค่อยน่าดึงเลย
ก็ตีคลิปก่อนดิปลาในปลาในปลา
เห็นแล้วในป่าเห็นแล้วในป่า
นี่ไง
นี่ไงกูบอกแล้วเพื่อนไอ้ลิฟ
แล้วมึงดึงโอ้โหแม่งแล้วกูฟิกมาพอดีด้วยนะไอ้สัตว์
ไอ้ลิฟไอ้ลิฟไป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 กูดูดค้างไว้ให้ ดูดเป็นชานมไข่มุก
จังหวะนี้ <coughs> เจ็บคอกันเลยทีเดียวเชียว
ตกลงจะกลับไหม
ไม่กลับเว้ย
มึงจะกลับไหม
กูโหดทำไมอ่ะ
เจ๊ มาลอดกระโดดไปรอบดิ
เฮ้ยใจเย็น
อ่ะเพราะฉะนั้น
ดึงแล้วดูด ไม่โดนไอ้เหี้ยไม่ถึงไอ้สัตว์
ถ้าถึงนะถ้าดึงแวนมาได้รีบตายอ่ะ
<laughs> กูแตก
ถ้าดึงแวนมาได้
เขาเรียกการล่อนะฮะ
213อ่ะ
เออ บึ้มไอ้สัตว์แม่งโดนมาหลอดเฉย
นี่ไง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 
ไอ้สัตว์ไม่ได้อีกแล้วกู
เฮ้ยเดี๋ยวมาโซนให้แกะเดี๋ยวมาโซนให้แรดมันกลับบ้านก่อนเฮีย
กูแอสซีแล้วเว้ยตอนนี้
เดินให้แก๊สมันเอ้ยแรดมันกลับบ้านก่อน
กูแอสซีแล้วเว้ยบอกให้ นี่ไง
จริงเหรอครับ
นี่ไง
ดูด
นี่ไงโซนให้แรดกลับบ้าน
ไอลิฟ
ฮะ
ไอลิฟ
อะไร
มึงเห็นไหม
เห็น
เฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้เพื่อนมาล้วงมัน ล้วงมัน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 กูตายเหี้ย
ให้คุ้มแล้วกาย คุ้มแล้ว
โอ้
ยิงคีล่าแป๊บ คุ้มแล้วกูบอกให้ ไหนแค่ไหนคุ้มแล้ว
คุ้มแล้วไอ้เหี้ยลมตายตัวเดียวจะฟาร์มฆ่าได้อ่ะถือว่าคุ้มแล้ว
ป้อมก็ได้เนี่ยเห็นปะ กูแอซิดเดียวกับโลมอีกเนี่ย
โอ้โห นี่คือกูตายเพื่อมึงให้มึงฆ่าเลยนะเว้ยทำไมมึงฆ่าไม่ได้วะ
ไอ้เหี้ยเหมือนกูฆ่าได้อะ
เพื่อมึงคนเดียวเลยนะเว้ย
ไม่มึงตายเพื่อคิวเลน
ถ้าเป็นคนอื่นกูไม่ทำแบบนี้แน่นอน
แล้วมึงก็ตายเพื่อแรดด้วยเมื่อกี้นี้
เวลาที่เพื่อนกูเลื่อนเหลือน้อยอ่ะ
มึงบอกกูมึงบอกว่ามึงทำเพื่อแรดเมื่อกี้นี้
ไม่เมื่อกี้กูก็ทำเพื่อกูไม่ทำแบบกูไม่ทำกับคนอื่นแบบทำกับมึงหรอกเว้ย
ไอ้สัตว์
คือลงเป็นพิเศษเลยไป VIP อ่ะ
ทำไมกูขนลุก
เฮ้ยทำอะไร
หวยเอ้ย
วะ
กันวะ
ว้าว
ทำไมกูขนลุกวะ ทำไมกูขนลุกกับคำพูดมึงวะ
เฮ้ย มึงทำอะไรกันวะเฮ้ยเนี่ย
ทำไมวะ
ขนลุกกับคำพูดมึงวะ
ทำไมมึงต้องขนลุกกับคำพูดกูวะขนาดตัวกูเองยังขนลุกกับคำพูดตัวเองเลยเฮีย
ไอ้สัตว์
มึงจะขนลุกเพื่ออะไรวะขนาดตัวกูเองยังขนลุกเลยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮียเอ้า ไม่ได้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 น้ำแข็งน้ำแข็ง
ไปแล้วตาอ้ำกู
ไอ้ลิฟมึงเห็นไหมเนี่ย
เห็นโว้ย เห็นโว้ย
เอา
เห็นโว้ย
เป็นไง
ไงล่ะ
เพื่อมึงกูทำได้แล้ว
คนหิว นะครับจังหวะนี้
เดี๋ยว เถอะ
ต้องตีสักทีแล้วฮะ ต้องตีเอาแอซิดแล้วฮะจังหวะนี้อ้าวได้คิวเฉย very good
ก็กูดึงมาเพื่อมึงเนี่ย กูเห็นว่ามึงอยู่ข้างหลังกูเลยจะให้มึงฆ่า เดี๋ยวนะทำไมซูก้าไรเดอร์กูเป็นอย่างนั้น
ชูก้าเอาละฮะจังหวะนี้นะเราก็จะเป็นคนตีป้อมฟรีอีสปอร์ตนะฮะไม่รู้ฟรีหรือไม่ฟรีนะฮะ น่าจะฟรีนะฮะจังหวะนี้ ฟรีไม่ฟรีไม่รู้ฮะกูตีป้อมยันป้อมในแล้วฮะจังหวะนี้คีล่ามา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 กูแตกแล้วแตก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 
ไอ้ลิฟ
แม่ง ไอ้เหี้ยรถแท็กเตอร์มาเมื่อกี้นี้
ยิ่งกว่ารถแทรกเตอร์อีกเพื่อน
หาเสียงตัวเอง
เดี๋ยว ทำไมมึงรีบบวกกันจังวะ
หาเสียงตัวเองไอ้เหี้ย
เดี๋ยวทำไมมึงรีบบวกกันจังกูเพิ่งขึ้นมาเคลียร์ creep เลนบนเอง
เมื่อกี้กูหาเสียงตัวเอง
ไอ้ลิฟถ้าเขาบอกว่าลมไก่ฆ่าไม่ได้มึงจะคิดว่าไงวะ
เชี่ยมึงจะให้ลมลัดป่าไงวะ
เดี๋ยวกูจะเล่นแก๊กเวทป่าเว้ยเวทป่าของตัวเองเดี๋ยว เดี๋ยว มาแล้ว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 ไม่ต้องกลัวอะไรละ
จะวิ่งแม่ป่าตัวเอง
เอาละครับผมนะจังหวะนี้ ก็ไม่ใช่จังหวะนั้นนะและจังหวะนั้นก็ไม่ใช่จังหวะนี้นะผม จังหวะนั้นจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนั้นนะฮะไม่รู้พูดแล้วนะฮะ ป๊อกป๊อกป๊อก
บางทีผมก็สงสัยนะครับ
โดนตันครับ ครับสงสัยว่าไงครับ
ว่านั่นมังกรหรือจิ้งเหลนนะทำไมตัวเล็กอย่างนั้น
จิ้งเหลนครับ ขอบคุณ
จิ้งเหลนไซส์ XL ครับ
อาจจะเป็นไซส์ XXL ก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิด XXX นี่กายชอบนะฮะ
งั้นห้าสี่
ลืมมันไปนะฮะท่านผู้ชมนะฮะลืมมันไปนะผมนะไอสัตว์คีล่ามึงบังอาจมาฆ่ากู คิดจะฆ่ากู
งั้นก็แปลว่าไอ้ตัวข้างหลังเมื่อกี้ก็จิ้งเหลนตัวเล็ก
เดี๋ยว แม่งไปกันหมดเลยไอสัตว์แทงกูก็ไปแล้วแทงกูเลือดไปแล้วเนี่ยไปแล้วไปแล้วเนี่ยไปแล้วไปสบายแล้ว
อะไร โอ้โหแท้งมา
ไอ้เหี้ยไม่ไปเหรอไอ้สัตว์
โอ้โห
แม
แท้งมาสี่แป๊บเดียวเอง
่ เรียบร้อยผมนะ แม่คิวเลนเราเกือบตายนะผมนะ
แตกไหม
แม่นิดเดียวผม รู้สึกว่าจะได้บนด้วยนะถ้าเกิดเขาตีแต่เขาไม่ตีนะผมนะอ้าวผมไม่ได้บนแล้วล่ะฮะซูก้ามาครับผม
เขาโง่อะ
ไม่ซูก้ามา
อ๋อ
จังหวะนี้ผมนะไวโอเลตนี่ตีป้อมอย่างชิวเลยนะฮะจังหวะนี้แล้วทำไม กายไม่พูดเชี่ยอะไรเลยวะ กาย กาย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  ตีป้อมแป๊บนะฮะจังหวะนี้ กำลังจะมีแขกมาหาเราฮะ มาแล้วฮะแขกฮะ แขกคนนี้เป็นแขกที่ผมไม่ต้องการให้มาเลยนะ เกือบตายครับผม ต้องได้แล้วล่ะฮะจังหวะนี้แม่งซูก้ามากูแตกเรียบร้อย เมื่อกี้ผมจะเข้าไปทำไมวะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ไปนี้นะฮะเป็น4 รุม 1นะฮะก็ได้คิวไปตามระเบียบครับผมแล้วเขาจะดันบนหรือเขาจะดันตรงไหนผมนะแก๊กได้กลับบ้านนะผมนะได้วาร์ปนะผมนะไม่รู้ว่าเขาวาร์ปไปเติมเลือดหรือยังไงนะผม คนอื่นเขากำลังดันป้อมกันอยู่นะฮะหรือว่าเขาวาร์ปมาเข้า Discord ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่คนอื่นเขาไม่ดันต่อแล้วนะฮะจังหวะนี้ คีร่าฆ่าแรดไหมฆ่าแรดไหมหรือจะโดนแรดฆ่าจังหวะนี้โอ้โหโดนคิวเลนฆ่าผมนะไม่ได้โดนแรดฆ่านะ หมาหมู่บอ อันเนาะแหมมาหลอดนี่ถึงกับคอหมาหมู่กันเลยทีเดียวเชียวนะ จริงๆแล้วเขาไม่ได้เรียกหมาหมู่เขาเรียกทีมเวิร์คครับผม
เขาบอกว่าลาวอะ
ฝั่งเราฮะฝั่งเราบอกครับ ไทยครับพูดไทยอันเนาะนี่แก๊กบอกใจเย็นกันเลยทีเดียวเชียวนะ
ใจเย็นๆนะครับทุกคน
ใจเย็นครับทุกคน
ใจเย็นๆนะครับ
เย็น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 
นะครับเย็นๆนะครับเย็น
เย็น ประเทศไทยแม่งยิ่งร้อนๆอยู่
อ๋อเย็นเหรอครับ
จะด่าให้มันได้อะไร เย็ดเคน้องกายเราครับผมนะแหม ได้พูดแบบเหมือนกับว่าดึงสตินะฮะให้ฝั่งตรงข้ามนะแต่ฝั่งเราเนี่ยรู้สึกมันจะย่ำแย่กว่าเดิมอีกนะฮะจังหวะนี้ แต่ว่าจังหวะนี้ผมนะฆ่าไปแล้วนะฮะและเรียบร้อยผมนะเหลือ4ลุม4 4 4 4โอเคฮะ ไม่ฝั่งนู้นไม่เหลือใครแล้วฮะ เราก็จะดันป้อมนะฮะแล้วก็จบเกม ครับผม ดันป้อมจบเกมนะฮะ ชนะไปได้อย่างสวยงามนะครับผม มีการมาบอกถอยฮะฝ่ายตรงข้ามกดยอมแพ้นะครับผม ว่าแป๊บ มีการวาร์ปหน้าบ่อนะฮะโอเค
ทำไมไม่วาร์ปในบ่อเลย
ไม่อยากฟิกเข้าไปอ่ะ และอย่าน่าจะกดไม่ทันด้วยโทรศัพท์กูขากยิ่งกว่าอะไร3
ทำไม
ปี 4 ปีเนี่ย ยังไม่เลือกตั้งเลยไม่7 ปีแล้วนี่หว่า
เพิ่ง6 ปี
6 ปี 6 ปีใกล้เข้าปีที่7ละ
ฮะ
นะเปล่าไม่มีอะไร
มึงแอบนินทาอะไรกู
คิวเลน MVP ไปนะฮะ
มึงนินทาอะไรกู
ไปดูในคลิปได้ก็ไม่ได้นินทาเว้ย จบไปเลยนะจังหวะนี้ผมนะก็จบเกมไปด้วยสกอร์ 4-32ผมนะโอ้โหแม่งชัดเจน
เฮ้ยกูจะบอกว่าตัวละครเกมนี้มันฮุกยากมันดึงยาก
แม่งสูตรคูณชัดๆนะฮะ
ฮะ
สูตรคูณชัดๆนะ4-32
4-32เหรอ
ใช่สกอร์กูเนี่ย
อ๋อเหี้ย
ส่วน น้องกายนะฮะ
เฮ้ยไหนดูดิจริงดิ
ส่วนน้องกายนะฮะก็
ไว้ใจโลมได้ฮะถ้าเกิดกูจะเล่นแครี่ฮะ
ส กอร์จบไปด้วย 0-2 0-2 13นะฮะ แต่สกอร์ผมนี่รู้สึกว่าใกล้เคียงโลมเลยนะฮะ
พี่ดิษ มึงรักกูอ่ะ
ฮะ
มึงเอาคิวจากกูอ่ะกูต้องใช้คิวนะเว้ย
จบเกมมาด้วยความชนะเนี่ยเอาละครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ใครเล่นคิวเลนวะ
ไม่รู้เอาละครับก็สำหรับ
จนเหนือตะวันออกเล่นแรดวะ
เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้อง
เดี๋ยว
เล่นตาเดียวแล้วไปเลยเฮ้ย hardcore จัด
ลา ลาทุกคนกันด้วยนะฮะ ชอบใจถูก ชอบใจกดไลค์นะฮะชอบใช้กดแชร์
ชอบใคร ให้บอกไอ้กายนะฮะ
บอกทำไมวะ
ไม่ใช่ชอบใครให้บอกไอ้กายชอบใครอ่ะควรจะไปบอกเขานะฮะ
อ่าครับครับครับ
ครับผม นะก๊อตนะผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
ทำไม
เออไปบอกเขาดิ
เฮ้ย
ต้องบอกแล้วจังหวะเนี้ย
อะไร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 ไม่มีอะไร
จริงเปล่าก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอใหม่ part หน้าผมนะและไอ้การจะเชิญที่อะไรนักหนานะ ฮะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยฮะ
สวัสดีคร
ลาไปก่อนคัรับ
บ บ๊ายบายครับ